หลายๆคนสงสัยว่าทำไม AMD ถึงไม่มี GDDR เจ็ด ทั้งที่ NVIDIA ห้าสิบ Series เนี่ยโอ้ GDDR เจ็ด หมดแล้วพี่เปานู่นนี่นั่นใช่ไหมเราต้องมาเท้าความก่อนว่าสุดท้ายแล้วเนี่ย AMD ไม่ได้เซ็นสัญญากับ Micron เมื่อก่อนเนี่ยคือ NVIDIA เนี่ยเขาจับ Micron เนี่ยเซ็นสัญญาเลยว่าต้องผลิตเฉพาะ หก เอ็กซ์ กับ เจ็ด เจ็ด นี่น่าจะเป็นของ Samsung แล้วล่ะให้เขาหรือว่า Hynix นะอันนี้ถ้าผิดพลาดขออภัยด้วย แต่มันจะ Exclusive เฉพาะ NVIDIA คือ หก เอ็กซ์ กับ เจ็ด แต่ประเด็นที่น่าสนใจคืออะไรรู้ไหมคือความเร็วของ เจ็ด กับ หก ต่างไหมต่างมากนะล่าสุด เก้าศูนย์เจ็ดศูนย์ เอ็กซ์ ที เนี่ยความเร็วของ วี แรม เนี่ยแค่ ยี่สิบ Gigabit per second เอง แต่ GDDR เจ็ด ที่อยู่ใน ห้าสิบ Series เนี่ยโอ้ ยี่สิบแปด Gigabit สามสิบ Gigabit เร็วกว่าถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ซึ่งตรงนี้ก็อาจจะเป็นจุดเปลี่ยนที่ทำให้ NVIDIA นั้นยังคงแรงกว่า AMD ในมุมของ RAM ที่ได้ใหม่กว่าขณะเดียวกันเนี่ย NVIDIA เนี่ยเขาไปถึง GDDR เจ็ด กันละ AMD ยังคงอยู่ที่ GDDR หก อยู่ แต่ว่าเป็น GDDR หก ที่ไวมาก ถ้าจำไม่ผิดสมัยก่อนเนี่ย NVIDIA ก็คือได้ GDDR หก เอ็กซ์ มาก็แค่ ยี่สิบเอ็ด Gigabit per second ก็เร็วกว่า หก ปกติของช่วงนี้อยู่แค่กิกเดียว ถามว่าทำไม AMD ไม่ใช่ GDDR เจ็ด ก็อย่างที่บอกแหละ NVIDIA เขาก็จับ Exclusive ไปแล้ว ดังนั้นเนี่ย GDDR เจ็ด ก็จะมีเฉพาะใน NVIDIA